อิงอิง อิงณภัทรนะคะ สาวน้อยร้อยดราม่าค่ะ ที่เคยมีประเด็นดราม่านะคะ กับคุณธัญญาธัญเรศเองตระกูลค่ะ เกี่ยวกับกรณีสามีของเธอนะคะ นั่นก็คือคุณเป๊กสัญชัยนั่นเองนะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะ เธอก็มีการมาโพสต์นะคะ ข้อความลงใน Facebook ค่ะ โดยมีการพูดประมาณว่านะคะ เธอค่ะโดนหามนะเข้าโรงพยาบาลนะคะ หลังจากที่โดนซ้อมมาแล้วนะคะ แล้วก็มีการตัดพ้อค่ะว่าช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของเธอนะคะ เคยคิดสั้นถึงขั้นอยากจะฆ่าตัวตายมาแล้วค่ะ อัปเดตล่าสุดค่ะ เจ้าตัวมีการไปโพสต์ Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะคะ โดยระบุว่าอยากจะให้โพสต์โพสต์นี้นะคะ เป็นโพสต์สุดท้ายในชีวิตค่ะ โดยเธอค่ะขึ้นแคปชั่นนะคะ บอกว่าหนูอยากจะให้โพสต์นี้ค่ะ เป็นโพสต์สุดท้ายในชีวิตของหนูนะคะ แล้วก็ขอให้ความจริงนั้นกระจ่างในเร็ววันค่ะ ไม่มีใครนะคะ ทราบว่าหนูนั้นโดนกระทำอะไรมาบ้าง หนูพยายามอยู่อย่างเงียบที่สุด จนถึงตอนนี้เนี่ยอาการหนูดิ่งถึงขั้นสุดแล้วนะคะ แม้จะโพสต์อะไรเพื่อผ่อนคลายจิตใจ ก็กลายเป็นข่าวที่มั่วไปหมดค่ะ หนูไม่นึกเลยนะคะว่าชีวิตหนูจะต้องมาเจอเรื่องราวที่เลวร้าย จนทำให้หนูนั้นต้องคิดสั้นค่ะ เพราะสื่อสังคมโซเชียล หนูภาวนานะคะ ให้สิ่งที่หนูไม่เคยได้ออกมาชี้แจงให้ทุกคนได้รับรู้ ไม่มีใครคิดจะพิมพ์แคปชั่นไม่ดีถ้าไม่โดนอะไรมาค่ะ แล้วเธอก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าเหรียญนั้นมีสองด้านค่ะ น่าเสียดายนะที่หนูเกิดมาเป็นคนธรรมดานะคะ น้องเป็นฝ่ายทักมา เราถึงได้คุยกัน แต่ทำไมไม่แคปแชทแต่แรก ต้องขอโทษนะคะ ไม่ว่าสิ่งไหนมันผ่านไปแล้ว หรือคนจะเชื่อสิ่งใดไปแล้วก็ตาม หนูขอยอมรับผิด และก็ขอจบเรื่องราวณวันนี้เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งก็เป็นดังคาดค่ะ ว่าหลังจากที่เธอโพสต์ลงไปนะคะ เหล่าบรรดาเพื่อนของเธอค่ะ ก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็แสดงความห่วงใยนะคะ ซึ่งเธอค่ะก็มีการโต้ตอบเพื่อนของเธอไปด้วยนะคะ บอกว่าฉันไม่ไหวแล้วแก ทำไมเขาไม่พูดล่ะว่าทำอะไรฉันบ้าง ทั้งโดนซ้อมเข้าโรงพยาบาลจนฉันนั้นกลายเป็นโรคซึมเศร้า พยายามหลายรอบแล้วมันไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจากที่เธอนะคะ โพสต์ระบายความในใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงเรื่องราวลับๆที่เธอนั้นโดนซ้อมนะคะ แน่นอนค่ะว่าประมาณสัก สี่สิบ นาทีได้มั้ง เธอก็มีการลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไปนะคะ ซึ่งก็ยังไม่มีใครทราบค่ะว่า เอ๊ะ ทำไมเธอถึงโพสต์ แล้วก็ทำไมเธอถึงลบไปนะคะ และนี่ก็เป็นอัปเดตนะความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ เกี่ยวกับสาวอิงอิง อิงณภัทรนะคะ ที่เคยมีประเด็นดราม่ากับคุณธัญญา ธัญเรศเองตระกูลค่ะ ก็มาอัปเดตนะความเคลื่อนไหวของเธอให้ทราบค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า